ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ เดี๋ยวเราไปรอรับแอดมินน้อยกันนะคะ โดยมีป้าไทยบ้านและแอน เฟมิลี่นะคะ ไปรอรับหลานสาวนะ เอฟ ซี คือรอรับมินน้อยนั่นเอง ว่าใกล้โรงเรียนมินน้อยจะเลิกแล้วนะคะ อืม
แอนไปรับ
อ่ะมาแล้วนะคะ เอฟ ซี มารับมินน้อย
อืม
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีป้าแอนหรือยังสวัสดีค่ะสวัสดีป้าไทยบ้านด้วยสวัสดีป้าไทยบ้านด้วยเร็ว
อ่าสวัสดีป้าที่บ้านหรือยัง เฮ้ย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 
เรามารับนะเนี่ย เรามารับนะเนี่ย
เฮ้ยมาสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะเอ้ย
สวัสดีป้าไทยบ้านนะคะโอ้ย ไม่พอดีเอ๊ะปกติไม่เห็นแม่มารับเนาะ
อืม
เออ แม่เปรี้ยวไปธุระ แม่เปรี้ยวขับรถไปธุระ จ้ะอยู่กับป้าแอนกับป้าไทยบ้านก่อนนะคะ
อืมเดี๋ยวแม่เปรี้ยวมา
หิวอะไรไหมคะหิวข้าวไหม อ๋อร้อนอ่ะไปไปไป
ร้อน ไป
ไป
กินน้ำแดง
จะเก็บไปเลยน้ำแดงมีเยอะ
โอ้อยากกินน้ำแดงไปเลย
แดงไปเลย
โอเค ขึ้นรถดีๆ
กิโลดีๆนะ
ไป ไป
ค่อยก็ลืมมองแอนถ้าแอนไม่พูด
อ่ะ เดี๋ยว จ้ะมินน้อย
ท่านพาหนูเข้าป่าเลย
ฮะ
พาเข้าป่าเลย
โอ้โหมินน้อยบอกพาเข้าป่าพี่น้อง
ป่าทำไม
พาเข้าป่า
สนุกไหมป้าป้ารับ
พาเข้าป่า ป้าป้ามารับนะคะวันนี้ ป้าป้ามารับ โอ้ สนุกไหม
พาพาเข้าป่าหน่อย
เอออาพาเข้าป่าเดี๋ยวเจอแตนนะลูก ป่าตรงนี้มันมีแตนนะ อ่า มินน้อยอยากกินน้ำแดงเย็นเย็น น้ำเขียวเย็นเย็น นี่ไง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 เข้าป่าเข้าป่าเข้าป่า ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง โอเค มาถึงแล้วจ้า
จะนอนเหรอ
นักเรียนทำไมตีลังกาอย่างนั้นลูกฮะ
นักเรียนจะนอน
เออไป ไปไปกินไปกินน้ำไป ไปเร็วไปลูกไป อะไร อะไร อืม
แม่หนูไปชุบตัวลูก
<laughs> ไปไปลูกไป ไปอ่ะไปลูกไป
ไปเปิดตู้เย็นเอาน้ำแดงหน่อยพี่หมิวเปิดตู้เย็นเอาน้ำแดงให้หนูหน่อย
ไป อ่ะโอ้ เอาเขาเปิดเองก็เปิดเอง โอ้
เปิดอย่าขึ้นเด้อ
โอ้ เออเปิดเองเปิดเองเออ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
โอ้ได้แล
โอ้โห้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
วได้แล้ว ได้แล้วน้ำน้ำเขียว อ่ะ แล้วแล้วให้ป้าแอนเปิดให้ไหม เปิดอืม
อัน
อืม แม่บอกว่ารับเอ็ดบินน้อยด้วยเด้อป้าไทยบ้าน ก็ไปรับมาแล้ว
เมื่อกี้ถ้าแอนไม่พูดก็ลืมเด้อดิ
อืม โหลดโหลดเหรอไม่มี
มีอยู่ตรงนั้นอะ
ไหน
หลังตู้อะ
โหลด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  หิวข้าวไหมลูกหิวข้าวไหม หิวข้าวไหม
ไข่ไม่มีเด้อหมิว
อ่ะลูกอ่ะอ่ะ อ่ะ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 มากินแล้วลูกอ่ะ
ไม่ใช่ตั้งสี มันตั้งเป็น
อ่ะ
สีเขียว
ค่ะสีโหลดสีเขียวไม่มีมีแต่สีแดงค่ะ อืม เลิกเรียนมาก็อยากกินเย็นๆอากาศมันร้อน มาถึงลงลงรถปุ๊บบอกว่าอยากกินน้ำเขียวน้ำแดง
เป็นกุมาร
แสดงว่าหิว คือเขาจะจำได้ว่าในตู้เย็นที่นานะมีน้ำเขียวน้ำแดง เออ กี่คนคะ
สองคน
สองคนค่ะพูดค่ะด้วย
สองคนค่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงชื่ออะไรเพื่อนอะชื่ออะไร
ไปผู้ใครใครใคร
ฮะ
ผู้หญิงใครใครใคร
ใครวะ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  ใครวะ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  เฮ้ย โอ้โหดูว่าแรงเยอะไหม อืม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 อ่ะแรงเยอะไหมแรงเยอะไหม อืม โอเค เรามาใช้พลังกัน อืม อืม โอ้ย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  โอ้ยเริ่ม
I love you.
อุ้ย I love you พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเอาพูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่
I love you.
โอ้แล้วแล้วแล้ววัวเรียกภาษาภาษาวัวเรียกว่าภาษาอังกฤษ
I love you.
อ้าว <laughs> I love you ใคร I love you ใคร โอ้ I love you ป้าแอนแล้วใครอีกใครอีก
Love you ไข่ไก่ครับ
อืม love you ไอไข่เก่าขอบมีอย่างเนาะ โอ้ตูดเอาตูดเอาเลย กินข้าวไหม กินข้าวทอดไข่ปะ กินไหม ดูดำดูดำ นะให้ป้าทางบ้านทำมากับข้าวกินไหมหิวไหมลูก มาจากโรงเรียนก็ต้องหิวข้าวแม่ ทำไมส่ายหัวจังเลย หืม
กิน
นะ
กินน้ำส้มแล้วของขึ้น
เออ ก็
คึกคึกคึก
<laughs> กินน้ำเขียวแล้วของ
รู้ไหมว่าหนูเป็น
กลัว กลัวกลัวมันจะหกนี่แหละ ให้ป้าในบ้านทำกับข้าวกินไหม หืมบอกป้าในบ้านที่หนูอยากกินข้าวผัดไหมลูก กินข้าวผัดไหม หืม นะลูกนะ
เย้
เย่ อ๋อ <laughs> เย่
น้ำเสร็จแล้ว
ดื่มน้ำเสร็จแล้วจ้ะ เก่งมากเลยไปเอาฝามา ไปเอาฝามาปิดมินน้อยวันจันทร์ถึงศุกร์ต้องไปโรงเรียน <laughs> เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปก็อยู่ที่วังปู่
โอ้ย
โอ้ <laughs> มินน้อยมีเพื่อนกี่คนเจ้าคะ
โอ้ย
โอ้ย <laughs> อุ้ยเขามาขายยังนอ เขามาขายอะไรเนี่ย เออเขามาขายอะไรนอเน่านอนอนอพี่น้องอืม อ่ะอันนี้ก็อยู่เฝ้านานะคะอยู่เฝ้าวังปู่นะคะจ้ะ เอ่อส่วนส่วนลุงลุงพันธุ์ก็ไปรับเด็กนักเรียนกลับมาแล้ว เราก็รับบินน้อยนะคะ
ชงลง
เป็น โอ้ กับป้าไทยบ้าน อ่า ตอนนี้น้อง น้องมนน้องโอมนะกลับมาแล้วนะคะ น้องดาเดียน้องหมิวนะคะจ้ะ
น้องมีเพลงเลย
จ้ะ แล้วก็อันนี้ก็น้องมินน้อยนะคะจ้ะ
น้องไม่น้องผีไม่ผี
อืม มินน้อยก็เป็นเด็กที่แบบ ช่างพูดช่างเจรจานะกำลัง
เป็นผีน้องมันเป็นผี
อ่า อย่าว่าจังสันลูก <laughs> น้องมินน้อยนะก็เป็นคนช่างเจรจา ไปโรงเรียนก็เก่งขึ้น
แม่เป็นงูงู
ว้าย โอ้ยตกใจหมดเลย ที่ไหนได้เป็นพลาสติก นี่เหรองู งูอะไรอย่างนี้ อ๋อ นี่ไง นี่งูเอาอ่ะมันยาวๆแม่นบอก ตา มันจิ้มตาป้าแอนนะไปดู อืม
สุกเลย
อืม
สุกสุก
อ่า มินน้อยไปโรงเรียน
เป็นง
เออ
ู
เออ
งูสองตัวเลย
งูสองตัวอีกแล้ว งูที่ไหนสองตัว งูที่ไหนสองตัวเจอตรงไหน เจอตรงไหน อย่าไปอยู่ตรงต้นไม้นะ ต้นไม้มันจะมีงูเขียวงูเล็กงูใหญ่ อยู่ เพราะฉะนั้นมินน้อยต้องออกห่างจากต้นไม้
พี่
เออ นั่นแหละ มินน้อยต้องเดินพื้นที่มันเรียบๆแบบนี้ เราถึงจะมองเห็นได้ มินน้อยกลัวอะไรที่สุด บอก เอฟ ซี สิ
แมว
ฮะ
แมว
กลัวแมว มันไม่ใช่แล้ว
ว่ามีบุญเหรอ
หืม กลัวแมวที่ไหนวันนั้นก็ยังเห็นไปกอดแมวอยู่เลย อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้เลือกระหว่าง ตุ๊กแกกับงู กลัวอะไรคะ
ตะแก
กลัวตุ๊กแก อ๋อ แล้วระหว่างแมวกับหมา
หมา
หมา ระหว่าง เอ่อ ผีเสื้อกับจิ้งจก
เอาจิ้งจก
กลัวจิ้งจก อ่า ตะขาบ ตะขาบกับกบ กลัวอะไรคะ
งูวัวตะขาบ
เออ เก่งเว้ย ฉลาด ฉลาดแล้วเนี่ย เออ กบมันร้องยังไงคะ
อบ
<laughs> มันร้องเสียงดังกี่ครั้ง
อบ
<laughs> อบ อบ อบ
อบอบอ
อ๋อ โอเค
บ
โอเค โอเค แมวมันร้องยังไงคะ แมวที่ไหนงี้งี้งี้ อันนั้นน้องหมาแล้ว <chuckles> แมวที่ไหนมันร้อง แมวต้องร้อง แมว อ่ะ ร้องดิ ไหนเสียงไปไหน เสียงหายไปไหน แมว <laughs> อ้าว น้องหมาร้องยังไง น้องหมาร้องยังไง
เฮ้า
อ๋อ เฮ้า ห้อง ห้อง
เฮ้าเฮ้าเฮ้ามั่มมั่ม
โอ
อันนี้ห้มาน้อย
โอ้ นี่หมาน้อยเหรอ
อันนี้หมาใหญ่
ว้าย <laughs> ก็หาว่าเราเป็นหมาใหญ่ นี่หมาน้อย <laughs> อ่ะ แล้วมีเสียงอะไรอีก มีเสียงอะไรอีกล่ะ
อาตาย
อ้าว กระต่ายมีเสียงร้องด้วยเหรอ
ใช่
ไม่ค่อยได้ยินน่ะ
อาตายอย่าตายโดดไปมากระโดดไปมากระโดดไปมากระโดดไปมา
เออ อ๋อ อ๋อ กระต่ายกระโดดไปมา กระโดดไปมา อ๋อ เข้าใจแล้ว เออ ที่โรงเรียนสอนอะไรคะ
ช่วยช่วยยิบ
อืม ที่โรงเรียนสอนอะไร คุณครูสอนอะไร
คุณครูเอาเอา
สอนร้องเพลงไหมคะ
เอาเสากล้วยมาให้หนูกิน
อ๋อ คุณครูเอาเฉาก๊วยมาให้หนูกิน แล้วหนูยกมือไหว้ขอบคุณไหมคะ ขอบคุณค่ะ ทำไงสวยๆ อ่า เวลาคุณครูเอา อ่ะ มินน้อย คุณครูเอาเฉาก๊วยมาให้ มินน้อยทำยังไง สวัสดีค่ะ อู้ย เป็นเด็กน่ารักจังเลยนะคะ น่ารักมากลูก ทำถูกแล้ว หนูทำถูกแล้วลูก อืม หนูเป็นเด็กน่ารัก ใครๆก็จะรักหนูนะ เอฟ ซี ก็รักหนูมากเลย รู้เปล่า รู้ไหม เอฟ ซี รักมินน้อยมากเลยนะ อืม มินน้อยนี่โชคดีมากเลยนะ ได้อยู่วังปู่นะลูกนะ เออ มี เอฟ ซี รัก มีลุงป้ารัก มี มี เอ่อ ป้าป้ารัก เนาะ ใช่ไหมลูก หนูโชคดีไหมคะ โชคดีไหมคะ
โชคด
ค่ะ
ี
ค่ะด้วยค่ะ
โชคดีค่ะ
เออ โชคดีค่ะ หนูรักหนู
อายุก
หนูรักลุงพลป้าแตนไหม
ู เรา
รักไหมคะ
เราคอ
เออ หรอกขอ ทำไมต้องทำเสียงอย่างนั้น ไหนพูดดีๆ รักค่ะ
ลูกครู
รักไหม
ลูกครู
รอขอ รอขอ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนี้ชักจะรู้จักเขินใหญ่แล้วนะเรา ขี้มูก <laughs> ขี้มูกว่ะ ขี้มูก ซื้อไปทำไมลูก เอาขี้มูกออกไหม <laughs> นะ อืม <laughs> เออ เอาขี้มูกมา สั่งขี้มูกมาลูกมา มา <laughs> เออ เอา เอาเสื้อปลามันเช็ดไป เอา อ่ะ อ่ะ โอเคค่ะ เอฟ ซี
คลิปนี้ขอบคุณ
นะ
เอฟซีทุกท่านมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เป็นความน่ารักของมินน้อยนะคะ จ้ะ
สวัสดีค่ะ